แม่ขออนุญาตถามเรื่องดราม่าหน่อย ที่แม่ร้องไห้
โอ้ค่ะ
เป็นยังไงมาชาวเน็ตโซเชียลก็แห่เป็นห่วงอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่น
โอ้กราบขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ กรุณาเมตตาแม่ลีน่าปีนี้65แล้วค่ะแล้วก็พอโดนคนเขารังแก ข่มเหง ด่าทอเราใช้สื่อของสถานี แล้วคนที่ด่าเราเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิด เป็นเจ้าพ่อมาเฟียข่าวเป็นพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศรายการเขามีเรตติ้งอันดับหนึ่งมีรางวัลมากมายแต่ทำไมอ่ะฉันเป็นผู้หญิงชราภาพแก่ๆคนหนึ่งอายุ65แต่คุณก็ข่มเหงฉันทุกทีเลยตั้งแต่ปี66ต้นปีก็ลากดิฉันเข้าไปในคดีหนึ่งพวกเขาร่วมมือกันใส่ร้ายดิฉันนะคะแล้วก็มาปี66เมษาก็ด่าดิฉัน น่ะนั่งไลฟ์สดในบ้านของดิฉันในช่องทางโซเชียลของดิฉันดิฉันบอกคุณผู้ชมบอกว่าเนี่ยเส้นเลือดสมองจะแตกกลัวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะว่าหัวมันจะแตกเป็นชิ้นๆแล้วก็เดินไม่ได้ต้องนั่งวีลแชร์แค่นั้นนะเขาก็ไปออกรายการช่องหนึ่งด่าดิฉันเลยบอกว่าแหกปากนั่นแหละป่วยก็ไปหาหมอฉันตกใจเลยบอกอุ้ยอายุ50กว่ารางวัลมากมายมีคนนับหน้าถือตาประชาชน FC รักเขาทั้งประเทศแต่ทำไม มาด่าฉันเนี่ยฉันอยู่ในช่องโซเชียลของฉันไม่ได้พูดถึงคุณเลย เราก็เสียใจมากจนมาปีนี้ เอาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม 2-3 วันที่ผ่านมาที่รายการของเขาช่องหนึ่งก็มาลากดิฉันเข้าไปร่วมในคดีของแม่ตั๊กกรกนกซึ่งเราไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเขาไม่เคยโทรหาดิฉัน2 ปีกว่าไม่เคยจ้างงานดิฉันเลย2 ปีกว่าแล้วแล้วลากเราเข้าไปในคดีคือแบบเชิญแขกรับเชิญผู้เสียหายมาแล้วผู้เสียหายเขาบอกว่าแม่ตั๊กกรกนกอ่ะจ้างเน็ตไอดอลอ่ะไปด่าเขาเท่านั้นอ่ะแล้วเขาก็ชงขึ้นมาเลยมองมือถือบอกนี่ไงใน YouTube เขาบอกว่าเป็นเน็ตไอดอลประตูน้ำไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็รับส่งมาใช่ใช่ใช่แล้วก็หัวเราะกันทั้งโต๊ะอย่างสนุกสนานแต่ทีนี้พอคนอ่ะไปขึ้นใน Google อ่ะพิมพ์คำว่าเน็ตไอดอลประตูน้ำเป็นดิฉันหมดเลยอ่ะเพราะเราเป็น mass เราเป็นคนดังระดับประเทศนี่ค่ะเราก็เสียหายโดนประชาชนด่าทั้งประเทศเลยว่าดิฉันเลวไปร่วมขบวนการกับแม่ตั๊กกรกนกในเรื่องเกี่ยวกับขายทองและน้ำหนักไม่ได้มาตรฐานตามที่สคบกำหนดซึ่งเราก็เสียใจมากเราก็ต้องชี้แจงค่ะคุณผู้ชมถ้าไม่ชี้แจงเราก็จะซวยเพราะว่าคดีมันใหญ่โตมากมีผู้เสียหายเยอะแยะเราก็ชี้แจงในช่องทางของเราชี้แจงไปก็ร้องไห้ไปเพราะว่ามันเสียใจโดนรังแกจนแบบว่าหมดตัวเลยค่ะท่าน ปีที่แล้วเนี่ยฉันเป็นอัมพาตค่ะท่านฉันเครียดฉันนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านฉันตรงเก้าอี้พลาสติก8 ชั่วโมงแล้วเก้าอี้มันหักแล้วก็ฉันกระดูดกระแทกพื้นขานี่กระแทกพื้นเป็นอัมพาตเดินไม่ได้2 เดือน
แต่ตอนนี้ก็
แล้วก็ยังฉันยังไปฟ้องมันฉันหมดเงินค่าทำนายค่าธรรมเนียมศาลหมดไป1 ล้านหมดตัวเลยท่านคะเงินตรงเนี้ยฉันจะเก็บไว้เลี้ยงตัวยามฉันแก่เฒ่าเผื่อฉันหกล้มเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตฉันจะได้เอาเงินเนี่ยไปจ้างคนมาอุ้มฉันอาบน้ำปัสสาวะอุจจาระหมดเลยเนี่ยไม่มีงานไม่มีเงินโดนเขารังแกทำให้ฉันเสียชื่อเสียงไม่มีใครจ้างฉันเงินก็ไม่มีไม่มีงานฉันเครียดมากป่วยเป็นซึมเศร้ามา2 ปีแล้วค่ะท่าน
แม่ลีน่าเดี๋ยวอันนี้ให้ความรู้แบบข้อกฎหมายหน่อยเพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวว่า ชาวเน็ตบางคนอาจจะไม่ได้รู้ว่าเราต้องซื้อทองซื้อของออนไลน์ยังไงให้มีสติแม่
คืออย่างนี้ค่ะถ้าหากว่าท่านอยากจะเก็งกำไรทองว่าตอนนี้ทองมันขึ้นราคาทุกวันนะคะไปถึงปีหน้าเนี่ยอาจจะถึง
เดี๋ยวให้
3,000 ดอลลาร์แล้วอาจจะถึงบาทหนึ่งถึง 50,000 หรือ 60,000 ถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่3นะคะมันไม่แน่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไปซื้อทองแท่งถ้าทองแท่งเนี่ยนะมันจะขาดทุนอย่างมากก็500 บาท ทองรูปพรรณถ้าท่านซื้อลงไปเนี่ยท่านเอามาใส่ได้แต่เวลาไปขายขาดทุนเกือบ 5,000 และยิ่งเป็นทองที่เขาทำเป็นรูปสัตว์รูปสิ่งที่มงคลไว้บูชาเขาเรียกว่าอย่างเช่นปี่เซียอย่างเงี้ยหรือว่าสิ่งมงคลที่เขาเอาไปมูเตลูอ่ะอันนั้นยิ่งไม่มีเนื้อทองเลยเพราะฉะนั้นต้องฉลาดแม่ค้าออนไลน์เดี๋ยวนี้มันสีเทาๆมันก็เยอะเขาก็แบบมีการจูงใจแถมนู่นแถมนี่แล้วให้กดอย่างรวดเร็วชาวบ้านที่ดูอยู่อ่ะศรัทธาไงเพราะว่าอุ้ยทำไมเห็นช่วยเหลือประชาชนเป็นคนดีรวยไม่โกงหรอกก็กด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 บางคนกดไม่ให้สามีรู้บางทีกดไปเกือบล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความรอบรู้ถ้าหากว่าท่านไม่รู้ท่านเข้า Google เลยเข้า Google ท่าน search เลยว่าวิธีซื้อทองที่ขาดทุนน้อยที่สุดแล้วไปซื้อร้านทองที่มีของเป็นสมาชิกของสมาคมค้าทองคำนะคะก็จะได้รับประกันซื้อร้านใหญ่ๆอ่ะยอมเสียเวลานิดนึงอย่าไปซื้อออนไลน์มันน่ากลัวหรือว่ามันก็มีแม่ค้าบางคนนะเนาะแบบว่าการตลาดอ่ะแบบเดี๋ยว 10.10 นะมีเลยแม่ค้าออนไลน์บอกว่าจะแจก100 ล้านแล้วก็เอาทองชุบเนี่ยมาโชว์เลยโยนมาอ่ะ5 ล้าน10 ล้าน15 ล้านบอกจะแจกวันที่ 10.10 ก็อาจจะไม่ใช่ทองคำที่แท้จริงเพราะว่าเขาพูดคำว่าทอง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้สติในการซื้อของเมื่อท่านโดนหลอกแล้วเนี่ยเวลาจะเอาเงินคืนจากเขาอ่ะมันตามหาตัวลำบากถ้าเขาหนีไปแล้วนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับแม่